สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน วันนี้มาพบกับนิยายเสียงเรื่อง เมื่อคุณหนูตัวร้ายกลายเป็นฮูหยินยืนหนึ่ง ซึ่งประพันธ์โดยพลอยพันแสง ก่อนรับฟังอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราและนักเขียนด้วยนะคะ และต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่สนับสนุนช่องนิยายเสียงของเราด้วยการไม่กดข้ามโฆษณานะคะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ บทที่สิบ ตบด้วยวาจา พอกลับมาถึงจวน เจ้าเล่อเยียนและคนของพวกนางก็ต่างช่วยกันขนข้าวขนของตรงไปยังเรือนครัวใหญ่ ส่วนหลวนชิวเหนียงเห็นและได้ฟังท่านพ่อบ้านจวงกับสาวใช้คนสนิท เช่นจิ่วฮุยมาเล่าให้ฟัง ด้วยสตรีสูงวัยที่ยังแข็งแรงกว่าวัยห้าสิบปีทั่วไป ให้นึกสนุกตรงไปยังเรือนครัวใหญ่ตามสะใภ้คนโตไปด้วยอีกคน ท่านแม่สามี เหล่าฮูหยิน ทั้งหนิงเจียวและเจ้าเล่อเยียนต่างหันมาพบเหล่าฮูหยิน ก็ต่างมาทำความเคารพอีกฝ่ายอย่างพร้อมเพรียงกัน ยิ่งเห็นเช่นนั้น สตรีสูงวัยก็พึงใจเพิ่มขึ้นไปอีกหลายส่วน กับภาพของฮูหยินเอกและอนุภรรยาดูเข้ากันได้ดี ผิดจากจวนของบุตรชายคนรอง ที่มีเรื่องร้อนหูร้อนใจ มาถึงนางมันเสียทุกวัน หลับตานึกถึงก็ให้ปวดใจอย่างยิ่ง มู่หลงห้าวหราน ในส่วนดีก็คือด้านทำการค้านั้นเขาเก่งกาจมาก แต่ในส่วนไม่ดีก็คือเจ้าชู้มากรัก พึ่งใจสตรีใดก็คว้ามาไม่ดูหัวไม่ดูเท้า ผิดกับมู่หลงห้าวเฉิน ฝ่ายนั้นถึงจะแข็งทื่อ ไม่เก่งด้านการค้า ทั้งที่เขาเป็นบุตรชายคนโต ทว่านิสัยอื่นไม่เคยสร้างความร้อนใจให้บิดามารดา มีแต่ใจเย็น แบ่งเบาภาระ ช่วยบรรเทาปัญหาของน้องชาย ที่ไปสร้างเอาไว้เสียก็บ่อย หากจะกล่าวว่านางกับสามีนั้น รักบุตรชายลำเอียงก็คงจะถูก เพราะห้าวเฉิน แทบจะไม่เคยได้สิ่งใดดังที่ใจเขาต้องการเลย ไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่อีกฝ่ายอยากเป็นทหาร ทว่านางก็ขอร้องให้เขาสอบฝ่ายบุญแทน ผิดกับห้าวหลาน ที่วัยเพียงสิบสามเขาก็ร้องขออยากเข้าไปบริหารกิจการของนาง ที่รับสืบทอดมาจากฝ่ายสกุลหลวน ทั้งนางกับสามีกลับตามใจ ส่งมอบให้บุตรชายคนรอง ไม่เคยสอบถามบุตรชายคนโตว่า เขาเต็มใจยินยอมให้น้องชายหรือไม่ แม้แต่เรื่องมั่นหมายในอดีต สองตระกูลก็มิได้บีบบังคับว่า คนที่จะต้องแต่งเป็นบุตรชายและบุตรสาวลำดับที่เท่าใด ซึ่งมาตบแต่งเป็นเครือญาติเกี่ยวดองกันตามสัญญา ขอเพียงบุตรสาวและบุตรชายต้องกำเนิดจากฮูหยินเอกเพียงเท่านั้น แต่พวกนางและสามีก็ไม่กล้าบีบบังคับบุตรชายคนรองอีก เพราะห้าวหลานเป็นคนเอาแต่ใจ อีกเหตุผลนั้นก็เพราะนางและสามีต่างเกรงกันไปว่า บุตรชายคนรองอาจจะไปทำตัวไม่ดีกับเด็กสาว แสนน่ารักน่าเอ็นดูเช่นเจ้าเล่อเยียน ดังนั้นสุดท้ายภาระอีกสิ่งก็ต้องเป็นมู่หลงห้าวเฉินที่รับไปอีกตามเคย ซึ่งตลอดเวลาเกือบสองเดือนที่ผ่านมา นางและสามีก็ไม่สบายใจยิ่งนัก โดยเฉพาะในคืนส่งตัว รวมไปถึงวันแต่งงานบุตรชายคนโตที่ไม่เคยคิดตกแต่งหรือรับอนุภรรยา ทว่าในวันนั้นเขากลับรับหนิงเจียวเข้ามาพร้อมวันแต่งฮูหยินเอก ในยามร่วมหอเจ้าก้อนศิลายักษ์ มันก็แซงประท้วงเงียบเชียบ ด้วยการไปนอนเรือนอนุภรรยา ปล่อยฮูหยินเฝ้าห้องหอไปเพียงเดียวดาย และนับจากนั้นทั้งสองก็ยังเหมือนคนแปลกหน้าต่อกัน หนึ่งวันนอกจากพบกันในห้องโถงมื้อเช้าร่วมกัน เจ้าเล่อเยียนกับมู่หลงห้าวเฉิน ก็ไม่พบไม่เจอหรือพูดคุยกันอีกเลย แต่ก็เพิ่งจะมีหลังจากวันนั้น วันที่เจ้าเล่อเยียนตกลงไปในบึงบัวใหญ่ของจวน พอนางฟื้นขึ้นมาคราวนี้ เหมือนสายตาที่เคยมองบุตรชายคนรองของนางเปลี่ยนไป ปฏิกิริยาระหว่างบุตรชายคนโตของนางก็เปลี่ยนไป นี่เองที่ทำให้ดวงใจทุกข์ทนของคนเป็นบิดามารดา เช่นนางและสามีจึงค่อยบรรเทาเบาบางลงไปได้บ้าง กำลังทำสิ่งใดกันอยู่หรือ เยียนเอ๋อ ดูน่าสนุกทีเดียว หญิงสูงวัยก้าวขยับเข้าไปดูว่าสะใภ้คนโตของนางนั้นกำลังทำสิ่งใดอยู่ ที่นางเห็นมีการนึ่งเมล็ดถั่วเขียว การสับหมู มีเนื้อกุ้ง รวมไปถึงการกวนและนวดแป้ง แถมยังมีการนำสีของดอกไม้และใบไม้มาผสมจนสีสันสวยงามอีกด้วย หลวนชิวเหนียงที่ไม่ค่อยได้ลงมือประกอบอาหารเองมานานมากแล้ว อดจะรู้สึกให้เกิดนึกสนุกไปกับพวกเด็กสาวไปด้วยเสียมิได้ จะทำขนมจีบไส้หมูและไส้กุ้งเจ้าค่ะ และยังมีลู่เชียวเถียนเถียนเจ้าค่ะ ภาษาเทียนสุยนั้นออกเสียงคำว่าลูกชุบเป็นลู่เชียว ซึ่งมันหวาน เจ้าเล่อเยียนจึงต่อท้ายว่าลู่เชียวเถียนเถียน ดังขนมอาหลัวเช่นกัน เพราะสุดท้ายมันก็คือของหวานนั่นเอง และเหล่าฮูหยินนั้นก็ไม่ได้ใส่ใจกับชื่อขนมดังกล่าว แต่หันมาสนใจวิธีทำจากสะใภ้ใหญ่มากกว่า สุดท้ายทั้งอาหารและขนมของว่างวันนั้น เจ้าเล่อเยียนก็มีลูกศิษย์มาเพิ่มอีกสองคน นอกจากฟางหลูและเสี่ยวฉุย นั่นก็คือหนิงเจียวและหลวนชิวเหนียง จนบรรยากาศภายในโถงห้องครัวใหญ่ เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และเสียงหยอกเย้ากับการปั้นถั่วเขียว ให้มีรูปร่างต่างๆ เช่นลูกท้อ ลูกส้ม ลูกอิงเถา ชมพู่ ลูกสาลี่และแอปเปิล ที่มีบิดเบี้ยวโยเยไปบ้าง เพราะความไม่คุ้นเคยต่อการปั้น แต่ทุกลูกที่เจ้าเล่อเยียนปั้นออกมานั้น งดงามอย่างยิ่ง พอเวลานางนำไปชุบลงในไข่ขาวแทนน้ำวุ้น มันก็ออกมามันวาว ถึงไม่เท่ากับการชุบลงไปในน้ำวุ้น แต่มันก็น่ากิน และสวยงามพอแทนกันได้ดีพอสมควร เด็กสาวยิ้มกริ่มออกมาอย่างพึงใจ มื้อเย็นนางตั้งใจเอาไว้ว่าจะทำข้าวผัดห่อไข่ เพราะตนเองก็อยากกิน แต่นางต้องสอบถามมารดาของสามีเสียก่อนว่า พ่อก็ศิลายักษ์นั้น เขาแพ้อาหารทะเล หรือแพ้อาหารอันใดบ้างหรือไม่ ซึ่งพอทราบว่าเขาทานได้เกือบทุกชนิด ไม่เคยแพ้อาหาร หรือผลไม้ชนิดใดมาก่อน คนชอบทำขนมและอาหารเป็นชีวิตจิตใจ จึงยิ้มกว้างทันที พอตกยามบ่าย หนิงเจียวจึงขอตัวกลับเรือนของตนเอง เพราะนางทราบดีว่าคุณชายใหญ่ไม่ชอบให้สตรีเข้ามาวุ่นวายในสายตาของเขา นางจึงขอตัวกลับ พร้อมข้าวของและใบหน้าที่ยิ้มแย้ม เพราะนางคิดว่าตนเองเลือกหนทางเดินได้ถูกต้องแล้ว เพราะนอกจากข้าวของ เจ้าเล่อเยียนยังบอกให้เสี่ยวชุย ถือข้าวของมาส่งนางถึงที่อีกด้วย ภาพดังกล่าวทำเอาหลูเอินและซูเย่ที่แอบเมียงมองด้วยสายตาอิจฉาริษยาไม่พอ ยังรู้สึกเหมือนพวกตนถูกหนิงเจียวทรยศหักหลัง ไม่แน่ว่าบางทีนางอาจคาบข่าวและแผนการของพวกตนไปฟ้อง นางฮูหยินเอกเสียแล้วก็เป็นไปได้ พวกนางจึงคิดว่าเห็นทีจะเก็บนางทรยศเช่นหนิงเจียวเอาไว้มิได้เสียแล้ว อย่างน้อยก็ต้องตบตีสั่งสอน พร้อมข่มเหงให้มันไม่กล้าไปอยู่ฝ่ายนางฮูหยินเอกอีก จึงย่อมดีกว่า ทั้งที่พวกนางถูกเจ้าเล่อเยียนนั้น ไปไถ่ตัวออกมาจากหอนางโลม มิต้องไปขายร่างกาย ไม่ต้องไปบำรุงบำเรอบุรุษหลายคน ครอบครัวมีเงินมีทองใช้จ่าย ตนเองได้กินดีอยู่ดี ไม่ต้องถูกเหล่าคนคุมหอนางโลมตบตีหรือซ้อม บีบบังคับให้ขายเรือนกาย ทว่ากลับคิดในทางด้านร้ายต่อผู้มีพระคุณ ช่างไม่ละอายแก่ใจตนเองบ้างเลย เจ้าคิดว่าอย่างไรอนุซู หลู่เอินที่โง่เขลาแต่เป็นสตรีโลภมากไม่พอ นางยังหยาบกระด้าง ใจคออำมหิตกว่าซูเย่อยู่หลายส่วนไม่พอ นางยังคิดทำได้ทุกสิ่ง ขอเพียงให้ตนเองได้เป็นใหญ่เป็นหนึ่ง ส่วนครอบครัวนั้น นางไม่สนใจทั้งสิ้น เงินทองนับจากมาอยู่จวนมู่หลง นางก็เก็บเอาไว้เพียงผู้เดียว ไม่ยอมส่งกลับบ้านเดิมแม้แต่น้อย หากลงมือผิดคน พวกเราย่อมยากจะหนีพ้น เจ้าไม่คิดหรืออย่างไรว่า ที่นางอนุหนิง มันทำไปก็นับว่าฉลาดไม่น้อย นอกจากหากเกิดเรื่อง ตัวของนางนั้นจะลอยนวลไม่พอ บัดนี้นางยังได้ข้าวของติดไม้ติดมือมามากมาย ถึงขนาดมีสาวใช้ของนางฮูหยินเอก ผู้มีใบหน้าใสซื่อนั่น เดินมาส่ง เจ้าไม่เห็นหรอกหรือ ดังคำคนเคยกล่าวว่า คนเลวมาพบคนชั่ว เรื่องบรรลัยมักบังเกิด และเช่นกันในยามน้ำไหล มันมักหลั่งรินลงไปที่ต่ำเสมอ ดังนั้นอนุสู่เย่และอนุหลู่เอิน สองคนที่มีศีลธรรมความเลวมาบรรจบ พวกนางจึงคบค้าสมาคม และปรึกษาหารือ คิดวางแผนอันร้ายกาจ ร่วมกันได้เป็นปี่เป็นขลุ่ย มันก็จริงดังที่เจ้ากล่าว เช่นนั้นความหมายของเจ้าก็คือ หลู่เอินหันไปมองใบหน้ากับสหายร่วมอุดมการณ์ ช่วงชิงสามีมาเป็นของตนเอง เรียกว่าในยามนี้ไร้พวกพ้อง จึงร่วมมือกันไปก่อน พอกำจัดนางฮูหยินเอกและนางสหายทรยศจนสำเร็จ พวกนางในใจก็คาดคิดเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่า จะต่างกำจัดซึ่งกันและกัน แน่นอน เพื่อหวังเป็นที่หนึ่งในลำดับถัดไป ก็นางหนิงเจียวมันยังเสแสร้ง แสดงกิริยานอบน้อม เข้าไปหานางเล่อเยียนได้เลย แล้วระดับพวกเรา เจ้าคิดอย่างไรเล่า ทั้งสองมองใบหน้าของกันแล้วแย้มยิ้มร้ายกาจ ดังรอยยิ้มของนางปีศาจจิ้งจอกร้อยเล่มเกวียน ที่กำลังวางแผนจะจับมนุษย์โชคร้ายผู้หนึ่ง มาดูดกลืนวิญญาณ ทางฝ่ายเจ้าเล่อเยียนนั้น มิได้คาดเดาไปถึงอนุภรรยาอีกสองนาง ที่อดีตเจ้าของกายนี้ เคยไปไถ่ตัวมาจากหอนางโลมให้สามี อย่างภรรยาผู้ใจกว้างนางหนึ่งของเทียนสุย ส่วนตัวของนางเองบัดนี้ ขอยึดถือว่าอีกฝ่ายไม่ก้าวมาวุ่นวาย นางเองก็จะไม่ขอเข้าไปยุ่งด้วย เพราะว่าในยามนี้ นางเพิ่งข้ามภพมา ต่อให้มีความทรงจำเก่าครบถ้วน ความสามารถของเจ้าเล่อเยียนในอดีต กับนางในวันนี้ผสานกันได้อย่างดี ทว่าเช่นไร นางก็ยังใหม่ต่อดินแดนแห่งนี้ นางยังต้องปรับตัวให้ดีเสียก่อน หากจะเปรียบเทียบกันไปแล้ว นางก็คงเหมือนหนอนไหม ที่เพิ่งกลายเป็นตัวอ่อนที่พ้นไข่ออกมา จึงต้องเตรียมตัวให้พร้อม กินใบหม่อนให้ตนเองอ้วนพี จะทำเก่งกล้ามิได้ จะเดินแต่ละก้าวต้องคิดให้ถี่ถ้วนรอบคอบ อย่างเช่นในยามนี้ นางทราบว่าตนเองพอจะพึ่งพาอาศัยผู้ใดได้บ้าง ดังนั้นเจ้าเล่อเยียนจึงเลือกจะเอาใจบิดาและมารดาสามี กับตัวของสามีนางเอง เพราะเทียนสุยนี้หากนางจะยืนหยัดและลุกขึ้นยืนได้อย่างมั่นคง มันต้องอาศัยรากฐาน เช่นต้นไม้หากขาดรากแก้ว ย่อมยากจะต้านทานลมพายุใหญ่ เช่นนี้ในทุกบ่ายใกล้เวลาที่สามีจะกลับ คนในจวนมู่หลงจึงเริ่มคุ้นเคยเสียแล้ว กับภาพของสะใภ้ใหญ่ออกมายืนเคียงข้างเหล่าฮูหยิน พร้อมถ้วยน้ำดื่มกับขนมของว่าง ที่จะจัดเตรียมเอาไว้ในห้องโถงด้านหน้า สำหรับรับรองแขกที่เรือนกลาง วันนี้คืออันใด น่ารักน่าชังไม่พอ ยังงดงามจนข้าไม่กล้าจะกินเสียแล้ว ท่านอัครมหาเสนาบดีใหญ่เอง ก็เริ่มจะคุ้นเคยกับน้ำดื่มและของว่าง ที่สะใภ้ใหญ่กับฮูหยินเอกของตนเอง หามาต้อนรับทุกวัน นอกจากไม่น่ารำคาญแล้ว ท่านผู้เฒ่ายังรู้สึกชื่นอกชื่นใจ จนเสียดายที่บุตรสาวของตนเอง ล้วนแต่งงานออกเรือนไปทั้งสามนางแล้ว ซึ่งว่ากันตามจริง บุตรสาวเหล่านั้น ก่อนออกเรือนไปก็ไม่เคยมีผู้ใดสักนาง มารอเอาอกเอาใจบิดาเช่นเขานี่นา ลู่เซียวเถียนเถียนเจ้าค่ะ ทว่าเล่อเยียนมิได้ปรุงให้หวานมากไป เพราะท่านพ่อสามีและท่านแม่สูงวัยมากแล้ว รับของรสหวานเกินไป จะไม่ดีต่อสุขภาพเจ้าค่ะ เจ้าเล่อเยียน คุกเข่าลงข้างเก้าอี้ อยู่ระหว่างกึ่งกลางเก้าอี้ของสองผู้เฒ่า แล้วเอ่ยด้วยวาจาไพเราะ ใบหน้าหวานแต้มรอยยิ้ม ดวงตาสุกสกาวคู่นั้น ก็ไหวระริกงดงาม มู่หลงห้าวเฉินเผลอมอง จนลืมหายใจไปชั่วครู่ ก่อนที่จะรับเอาขนมในจานมาพิจารณารูปทรง ก็งดงามและเหมือนผลไม้จริงอย่างมาก ลูกท้อขนาดพอดีคำ ถูกส่งเข้าเรียวปากแกร่ง ที่มักปิดสนิทเป็นเส้นตรงเสมอ ชายหนุ่มเผลอกายหลับตาซึมซาบเอารสชาติของถั่วเขียว ที่กลมกล่อมถูกใจเขายิ่งนัก เพราะมันไม่หวานมาก ดังคนทำโอ้อวดเอาไว้จริงเสียด้วย มิคาด พอเขาลืมตา กลับพบกับถ้วยน้ำชาอุ่นในมือเรียวเล็กของเจ้าเล่อเยียน ที่ย้ายมาคุกเข่าอยู่ตรงหน้าเก้าอี้ของเขาได้ว่องไว จนเขาแทบสำลัก ขนมลู่เชียวที่นางบรรจงปั้นเสียสวยงามเข้าทันที ยังดีว่าเขาดึงกิริยากลับทัน จึงเพียงกระแอมออกไปสองสามครั้ง จึงค่อยรีบรับถ้วยน้ำชาดอกบัวมาดื่มทันที ทว่า ระวังเจ้าค่ะ มันร้อน มิทันเสียแล้ว จะคายน้ำชาร้อนออกมา ก็เสียกิริยาอันดี ไม่เหมาะสม สุดท้ายคุณชายใหญ่จึงจำใจต้องกลืนน้ำที่ร้อนลงไปถึงท้อง เขาก็รับรู้ได้ถึงความอุ่นร้อนวูบวาบลงไปตลอดทาง ตรงหางตาจึงมีรอยหยดน้ำตา หยดลงมาอย่างน่าสงสารอย่างยิ่ง จนหญิงสาวไม่รู้ว่านางจะขบขัน หรือสงสารอีกฝ่ายดี สุดท้ายนางคิดว่าภรรยาที่ดีสมควรสงสารสามี ถึงอยากหัวเราะเต็มแก่ก็ตาม ขออภัยนะเจ้าคะพี่ห้าวเฉิน นางดึงผ้าเช็ดหน้าออกมา แล้วจึงขยับกาย แทบจะแทรกเข้าไปอยู่ตรงระหว่างขาแกร่งสองข้าง ของท่านรองเจ้ากรมอาญา ที่ยังวางหน้านิ่งหน้าตายได้ดีเยี่ยม จนเขาเองต้องก้มลงมาหา ให้นางช่วยเช็ดน้ำตาให้ ใบหน้ากระจ่างขาวผ่องสว่างไสว อยู่ใกล้กันไม่ถึงหนึ่งช่วงสามข้อมือกั้น ผสานกับกลิ่นกายหอมละมุนละไม ที่ลอยกรุ่นขึ้นมาให้ปลายจมูกโด่งคมคาย ได้สูดดมเข้าไป ทำเอาภายในใจดวงแกร่งสั่นไหวไม่น้อย มาเจ้าค่ะ เล่อเยียนเป่าให้ นางถอยห่างออกไปแล้ว แต่ด้วยเหตุใดก็มิทราบได้ ภายในใจของมู่หลงห้าวเฉินนั้น อยากยืดเวลาที่นางอยู่ใกล้ชิดนั้น ออกไปให้นานกว่านี้ แต่พอหันไปเจอสายตาของบิดาและมารดา พลันนั้นใบหูกับโหนกแก้มของเขา ก็พลันร้อนวูบวาบ ดังมีไข้สูงก็มิปาน ยิ่งเจ้าเล่อเยียนยังคุกเข่าอยู่พลาง เป่าลมไปยังถ้วยน้ำชาของเขา ก่อนจะส่งมาให้เขาดื่มอีกครั้ง ใบหน้าก็ยิ่งร้อนผะผ่ารุนแรง จนสุดท้ายจึงต้องเอ่ยขอตัว เตรียมกลับเรือนของตนเอง เตรียมจะอาบน้ำ จะได้มีเวลาไปเรือนแสงจันทร์แต่หัวค่ำ มิดึกดื่นมากไป อุ๊ย ทว่ามิคาด พอเจ้าเล่อเยียนนั้นจะลุกขึ้นมาบ้าง แต่นางคงคุกเข่านานไป ในยามลุกขึ้นจึงเซถลา ทำท่าจะล้มคว่ำลงไป ทางด้านคุณชายใหญ่นั้น เดินไปจนถึงหน้าเรือนเสียแล้ว จึงหันกลับมาทันเพียงเห็นภาพ มู่หลงห้าวหลานที่เพิ่งเดินสวนกันกับเขา เข้าไปภายในห้องโถงรับรองแขก พุ่งตรงไปโอบกอดกายของภรรยาเอกของตนเองเอาไว้ทั้งกายไม่พอ ยังดูว่าเขารัดแน่น เกินความจำเป็นไปพอสมควรอีกด้วย คุณชายรอง สะใภ้ใหญ่ขอบคุณยิ่งนัก ทว่าปล่อยได้แล้วเจ้าค่ะ ช่วงประโยคแรกนางกล่าวดังฟังชัด หากแต่ตรงประโยคที่นางบอกให้อีกฝ่ายนั้น ปล่อยนางให้พ้นจากอ้อมกอด ที่นางทราบดีทีเดียวว่า เขาจงใจรัดจนแนบแน่นเกินงาม กลับเน้นหนักกดต่ำ พร้อมสายตาตำหนิชัดเจน ไม่มีอ้อมค้อมแม้แต่น้อยเลยคราวนี้ เจ้ารอง ห้าวหลาน ผู้ใหญ่ที่อยู่มานานจนเลยวัยครึ่งร้อย มีหรือจะมองการกระทำของบุตรชายคนรองไม่ออก ฝ่ายมู่หลงห้าวเฉินนั้น ใบหน้าดำไปแปดส่วน แต่ไม่พูดอันใดออกมาแม้เพียงครึ่งคำ ทว่าเขาก้าวเท้ายาวสามครั้ง ก็ตรงมายืนตรงหน้าน้องชายด้วยใบหน้าทะมึน ท่านพ่อ ท่านแม่ ข้าขอตัวภรรยากลับเรือนนะขอรับ กล่าวจบคุณชายใหญ่ก็กระชากข้อมือที่เรียวกว่าของตนเองเต็มแรง ส่วนสายตานั้นมองจ้องกับมู่หลงห้าวหลานไม่มีอ่อนข้อ ก่อนที่เขาจะทิ้งสายตาไปมองยังร่องรอยบวมเจ่อที่ปากด้านซ้ายของน้องชายนิ่งๆ ส่วนเจ้าเล่อเยียนนั้นแน่นอนว่านางเร่งสลัดจากอ้อมแขนอีกฝ่ายอย่างไม่มีไว้ไมตรีอีกแล้ว บิดามารดาของเขานั่งอยู่หัวโด่ แต่บุรุษผู้นี้กลับตรงมาแตะต้องเนื้อตัวของนางที่เป็นพี่สะใภ้ด้วยกิริยาที่เด็กสามขวบยังมองออกว่าเขาตั้งใจ สะใภ้ใหญ่ทำขายหน้าน้องรองแล้ว ขออภัยท่านพ่อสามี ขออภัยท่านแม่สามีนะเจ้าคะ นางสูดลมหายใจเข้าปอดจนสุด แล้วปล่อยออกอย่างข่มโทสะเต็มที่ แล้วจึงเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน ทว่ากลับคงเอาไว้ ซึ่งความไว้ตัวอยู่ ดูไม่เสียมารยาท จนสองผู้เฒ่ายังนึกชื่นชมไปถึงบิดามารดาของสะใภ้ใหญ่ ที่สั่งสอนเด็กสาวมาดีเหลือเกิน สะใภ้ใหญ่ขอตัวไปดูแลพี่ห้าวเฉินก่อนนะเจ้าคะ นางหันกายไปทำความเคารพบิดามารดาสามี ด้วยกิริยางดงาม ไร้ร่องรอยขุ่นเคืองใดให้แลเห็น ก่อนจะก้มศีรษะให้คุณชายรองเล็กน้อย แล้วเร่งฝีเท้าติดตามผู้เป็นสามี ไปด้วยท่าทีเจียมเนื้อเจียมตัวอย่างถึงที่สุด หึ นี่ถือว่านาง ตบหน้าอีคุณชายรองไร้สมองด้วยกิริยา คุณหนูผู้เบาปัญญาอย่างถึงที่สุด จนใบหน้าหล่อเหลานั้นสะบัด แล้วเรียกได้เลยว่า สาแก่ใจนางพันยิ่งนัก คิดจะแอ้มนางเร็วเกินไป และนางมิใช่สตรีหลงเพียงรูปโฉมหล่อเหลาภายนอก แต่นางเลือกดูคนจากภายใน ดังนั้นนางจะพึงใจบุรุษสักคน ย่อมต้องเป็นมู่หลงห้าวเฉิน หาใช่คนเช่นมู่หลงห้าวหลานเด็ดขาด จบแล้วนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมติชมใต้คลิปวิดีโอนี้ และสุดท้ายต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่สนับสนุนช่องนิยายเสียงของเรา ด้วยการไม่กดข้ามโฆษณานะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนิยายเสียงคุณนายเก๋ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ บ๊ายบาย